สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ KCON นะคะ ไม่ได้จัดมาในประเทศไทยถึง 3 ปีด้วยกันแล้วนั้น ปีนี้เขาก็จะมาจัดที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งปีนี้จะจัดงานวันที่ 18-19 มีนานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะเริ่มกดบัตรวันที่ 1 ถึง 3 กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งวันที่ 1 กับวันที่ 2 ก็จะเป็นรอบขายบัตร presale นะคะ ส่วนวันที่ 3 ก็จะเป็นรอบปกตินะคะ บัตรนะคะก็จะมีตั้งแต่ราคา 2,000 จนถึง 8,500 บาทเลย แต่ถ้าใครอยาก high touch ก็คือต้องซื้อบัตรเพิ่มอีก 3,000 บาทนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็แบบถ้าอยากเลือกที่นั่งเพิ่มหรืออะไรยังไงก็คือ มันต้องมีให้เราซื้อเพิ่มอีกนะคะ ทุกคนค่ะนั้นทุกคนก็คือไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ ที่หน้า Twitter ของ KCON Thailand หรือว่า KCON Official นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือไปสามารถไปดูกันได้ และเมื่อวานเขาก็ได้ประกาศ First Line Up มาแล้ว นั่นก็คือมีศิลปินหลายคนมาก แต่ที่สำคัญก็คือมีน้องแบมแบม แล้วก็มียองแจ มีน้องยองแจกับน้องแบมแบม มีแบมแบมกับยองแจGOT7ด้วย ปังมาก ปังมาก ให้มันรู้ไปว่าประเทศไทยก็คือดินแดนเมียหลวง ดินแดนอันดับหนึ่ง เออ <laughs> ตื่นเต้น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 คือแบบดีใจมากๆ หลังจากที่แบบห่างหายกันไปถึง 3 ปีนะทุกคนเนาะซึ่งแบบได้ประกาศออกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทั้งสองคนแสดงวันเดียวกันไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่างานมีจัดด้วยกัน 2 วันนะแต่คือแบบอยากมาพูดอยากมาโม้ให้ทุกคนได้ฟังว่าเออ ยองแจกับแบมแบมมาด้วยที่ KCON 2023 THAILAND นะคะทุกคน ซึ่งปี 2019 จำได้ว่ามาครบทั้งวงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคนจ๋าปีนี้ก็คือมาสองคนก็ยังดี ก็สำหรับใครที่จะกดบัตรไปงาน KCON ครั้งนี้ก็คือขอให้กดบัตรขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้กดบัตรได้ในบัตรที่แบบเราต้องการกันทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนรายละเอียดเรื่องบัตรนั้นใหม่อาจจะพูดได้ไม่ครบ เพราะว่าใหม่ก็ยังงงๆกับบัตรอยู่ดี เพราะว่าแบบมันเยอะบัตรมากตอนนี้ก็คือแต่ว่าก็คือให้ทุกคนไปศึกษาในทวิตเตอร์กันได้นะคะ ทุกคนค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก็คือแบมแบมน้องแบม ลูกแบมกับยองแจมาแน่นอนนะจ๊ะ